เราได้บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปตั้งใจให้แน่วแน่วมุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพานกันทุกทุกคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาธิโดยเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวา ับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาสลดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบาๆคอนลูกพอสบายสบายคลาๆกับตอนที่เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตาอย่าก,กดลูกในตานยะยจ้าแล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องสใสไรกังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ลดให้ปล่อยให้วางทำใจให้ว่างว่างแล้วก็มาสมมุติว่าภายในร่างกายของเราปราศจ,จากอวัยวะไม่มีปอดตามา้าไตหัวใจเป็นต้นสมมุติถ้าเป็นที่โลงโลงว่างวาง,วาง เป็นปล่องเป็นช่องเป็นปโพรงกลวงภายในคลายท่อแก้วท่อเพชรใสใสเป็นปล่องเป็นช่องเป,ป็นโพรงกลวงภายในคลายท่อแก้วท่อเพชร ใใสใสคราวนี้เราก็มาทบทวนถึงคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงปู่ผู้คนพบวิชาธรรมกายที่ท่านสรุปคำสอนธรรมะปฏิบัติว่าหยุด เป็นตัวสำเร็จหยุดเป็นตัวสำเร็จหมายถึงว่าเอาใจที่แบบไปแบบมาคิดเป็น,นเรื่องราวต่างๆนำกลับมาหยุดนิ่งๆอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางทองของเราในระดับที่เนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือตันให้กำหนดบริกรรมนิมิตรเป็นเพชรเม็ดหนึ่งที่ใสๆไม่มีตำหนิเลย แต่ประเภทนั้นกลมรอบตัวไม่ได้มีเหลี่ยมอะไรไม่มีเหลี่ยมเจรันในแต่มีประกายเหมือนเพชรที่ต้องแสงเจิด้้าให้อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดแต่ส้าารเอาใจนะมาหยุดนิ่ง,ง,งที่กลางดวงใส ติดนึกถึงดวงใสรอวมกับประกอบกบวิกรรมภาวนาว่าสัมมาอารังสัมมาอารังสัมมาอารังเรื่อยไปเลยและวก็ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอารังจะต้องไม่ลืมติบนึกถึงดวงใส หยุดอยู่กลางดวงใสๆนี่ท่านให้ทำอย่างนี้นะจ๊ะแล้วหลังจากนั้นก็เป็นขั้นตอนของการหยุดนิ่งแล้วนะี่ทีนี้เรามาดูตรงนี้ไอ้ที่มันยากว่าจะทำใจอย่างไรเนี่ยมาหยุดอยู่ีิฐานที่เจ็ด พราเราไม่คุ้นเคยเลยจะเอาใจมาอยู่ตรงนี้นมันมีแต่ออกไปทั้งลูกตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายแล้วคิดเลยเปื่อยไปแต่อพอให้เอามาอยู่ตรงนี้เนี่ยีิฐานิจเจ็ดมันยากยากในชเฉพตอนแรกๆเนี่ย ยากสําหรับผู้ใหญ่ง่ายสำหรับเด็กเพราะว่าเด็กนั้นนะระบบประาาสาทของเขามันท้งกายวาจาใจนะียมันยังบริสุทธิ์อยู่ยังไม่ได้รับการหลอ่อหลอมด้วยระบบของความคิด คิดว่าจะเอาอย่างไรจะทําอย่างไรเอาที่ไหนเอากับใครอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นไอ้คิดว่าจะเอาอยัางไงเอาที่ไหนเอากับใครมันเลยทําให้ใจเนี่ยมันฟุง้งพอยิ่งอายุผ่านการเวลามามากเขาก็คุ้นเคยจนจินเพราะ,ะนั้นระบบประสา,าทจิตใจ จริงไม่ค่อยจะบริสุทธิ์มักจะหมองอถือเธอคิดออกกัแล้วไปว่าจะเอาที่ไหนเอากับใครเอาอย่างไรมันก็ไม่มีปัญหาไม่มีแรงกดดันแต่ถะคิดไม่ออกือย่าะจะไปเอาที่ไหนเอาอย่างไรเอากับใครเนะี่ยมันมีแรงกดดันอีตรงนี้เรามันเป็นความเครียดที่ทำให้ใจหมอง ไม่บริสุทธิ์แล้ถูกโลกหล่อหลอมอย่างนี้ยิ่งโตนานวันเข้าก็ยิ่งหมองหนักเข้ายิ่งเครียดหนักเข้าการจะนึกไว้ที่ศูนย์กลางกายโดยใช้ระบบไม่คิดเนี่ยยากดเด็กง่ายเด็กเนี่ยอย่างลูกเนยอย่างนี้หรือเด็กตัวเล็กๆ อ่าค,ควบควบอะไรต่างเงถึงสิบควบ <_ p> พอบอกหลับตาเขาก็หลับตาพอบอกว่าให้มองไปกลางห้องเขาก็มองนะแต่เขามองเบาๆเขามองแล้วก็ไม่ได้คิดให้มองเขาก็มองแต่ไม่ได้คิดเพราะนั้นจิตมันก็หยุดนิ่ง กอบกับบริสุทธิ์อยู่แล้วบริสุทธิ์ในที่นี้คือระดับความอินโนเซนต์ไม่ใช่บริสุทธิ์ขนาดหมดอิเลสนะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็เข้าถึงได้ง่ายแต่อย่างไรก็ตามผู้ใหญ่ก็ยังสามารถทำได้อย่าเพิ่งไปท้อกันซะก่อนเพราะมันมีวิธีที่จะวางใจตรงนี้ จะเริ่มต้นหึงแก่ปรับลูกในตาต้องอยู่ในองศาเดิมอย่าก,กดลงไปโฟกัสไปที่ศูนย์กลางกายอย่างนี้ไม่ถูกคือพยายามที่จะโฟกัสยิ่งยิ่งกดลูกในตายิ่งเครียดยิ่งเพ่งคิ้วจะขมวดเข้าหากันเลยล่ะ แล้วมันก็เหนื่อยมันก็ไม่ได้ผลอะไรเพราะจิตมันยากความจริงนี่ยเราไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเหมือนเราเดินไปเนี่ยตาเรามองไปข้างหน้าแต่เราสามารถรู้ได้ว่าคนข้างๆผู้หญิงหรือผู้ชายโดยที่ทั้งๆที่เรามองเหมือนไม่ได้มองก็เรายังมองอยู่ จะมองด้วยจิตสำสนึกใ like นสำนึกลึกๆมองผ่านอย่างนั้นนหะนั่นคืนลูปตาเราอยู่ในองศาที่มองไปข้างหน้าดูคนดูแผ่นป้ายดูรถลาแต่เรารู Inner ้ว่าข้างๆมีคนอยู่ผู้หญิงผู้ชายเด็กผู้ใหญ่ผู้เฒ่าถ้ามองอย่างนั้นมองผ่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราหลับตาอยากกดลูกในตาเนี่ยถ้าเราไม่ฟังผ่านหรือฟุ้งจนลืมฟังคำคำนี้จะมีความหมายมากเลยเดียวคือลูกในตาจะอยู่ที่เดิมอยู่ในระดับที่เหมือนเรามองไปข้างหน้าแต่ละปิดแล้วก็ะทำความรู้สึกของใจ ด้วยสำนึกที่ละเอียดอ่อนมองเหมือนไม่ได้มองแต่ว่าไม่ได้มองมันก็เหมือนมองคล้ายๆมีมีละอองดาวเล็กๆเลือเพชรใสๆที่มีคุณค่าอย่างมาหาศาล มากจนกระทั่งเราไม่กล้าที่จะไปแตะต้องไปสัมผัสมันมีคุณค่ามากเหลือเกินคือเราไม่สามารถจะไปแตะต้องได้ถึงจึงได้แต่มองผ่านๆมองผ่านนให้เราทำความสำนึกอย่างละเอียดลึกๆสำนึกอย่างละเอียดลึกๆ ที่แผ่วเบาที่แผ่วเบาเบาถึงเพชรเม็ดนี้เนี่ยที่ใสใสในมูลข้ามมหาศาลมองผ่านานโดยลูกเดตายอยู่ที่เดิมและทำความรู้สึกเป็นสำนึกอย่างละเอียดที่แผ่วเบา วางไว้ตรงกลางเพชรที่ใสๆนั่นแหละคือการนึกในใจอย่างนี้จะทำให้ใจละเอียดได้แค่แตะแ,แผ่วๆมองผ่านผ่านแตะแผ่วๆมองผ่านๆ,ๆ,านๆด้วยสำนึกละเอียดลึกๆที่เบาๆ สบายยคล้ายดวงดาวในอากาศคลิเป็นธุลีประดุดละอองของดาวโผล่พ,พุ่งมาที่ศูนย์กลางกายเป็นวกายยิบระยับนั่นละเรามองอย่างนี้แล้วถ้าจะภาวนาก็ต้องภาวนาโดยไม่ได้ใช้กำลัง ใช้กำลังเขาเรียกว่าทองภาวนามันต้องเป็นเสียงสัมมาอรหังที่ละเอียดออกคลายเสียงเพลงที่เราชอบหรือบทสวดมนต์ที่เราขึ้นใจคล่องปากขึ้นใจอย่างบทสวดสรรเิญคุณยายอย่างนี้เราคล่องปากขึ้นใจดังกล้องกันมาในใจ โดยไม่ได้ใช้กําลังในการท่องสัมมาอรังถ้าเราจะใช้ตั้งใช้แบบนี้ใช้ให้เป็นอย่างนี้ถึงจะถูกหลักวิชาในสำหรับผู้ที่วางใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดไม่เป็นเนี่ยต้องมั่นฝึกฝน สมมุติว่าวันนี้เราทําไม่ได้เพราะแรงไปอดที่จะไปโฟกัสไม่ได้อดลูกตามองไปไม่ได้ก็ช่างมันพรุ่งนี้ฝึกใหม่วางแผ่วๆแต่ถ้าแผ่วเกินไปเอา้ามันเผลอหลับหรือฟุง้งอลเราก็ฝึกใหม่หนั่งฝึกยืนฝึกเดินฝึกนอนฝึก ทำภารกิจอะไรแล้วก็ฝึกฝึกไปเรื่อยเพราะมันไม่มีทางลัดอื่นใดที่จะให้เขาถึงจุดที่หยุด,ด,ดนิ่งได้นอกจากความพยายามแล้วก็หมั่นสังเกตปรับตรุงปรับใจเราทุกรอบทุกครั้งกทุกวันถ้าเรามีฉันทะ ขนาดหลงไหลไม่ได้ตายเถอะต้องเอาให้ได้อย่างนี้เนี่ยเราจะสมหวังสักวันหนึ่งเราก็จะฝึกได้ทำได้เราจะรู้จักคำว่าพอดีเมื่อเราพอใจมันจะสบายสบายเช่า่างประเทศยัง่าย เ,เขาไม่รู้อะไรมาเลยเหมือนซื้อตัวไปดูหนังที่ไม่รู้เรื่องมาก่อนเขาฟังแล้วก็ทำตามอย่างง่ายๆแก่ททำตัวให้สบายทำใจให้สงบเดี๋ยวก็จะพบแสงสว่างพบดวงนำอย่างง่ายๆหลวงพ่อเชื่อว่าโลกหลวงพ่อทุกคนนักเรียนอนุบาล มันได้ฝันวิญาทุกท่านทั่วโลกทำได้ถ้าได้ทำอย่างสม่ำเสมอและทำตามที่ได้แนะนำอย่างนี้นะเดี๋ยว,วเราจะสมหวังทีนี้ถ้าหากว่า,วาเรายังมาวางใจไว้ที่ฐานที่เจ็ดยังไม่ได้เราก็จะเริ่มจากฐานอื่นไปก่อนก็ได้ ตรงไหนก็ได้ที่เรามีความรู้สึกพึงพอใจชอบสบายใจจะนึกว่าตัวเราอยู่ในศูนย์กลางกายที่ขยายไปแล้วเต็มห้องสุดขอบฟ้าก็ได้แล้วใจเรานิ่งสบายสบายมันจะมีแสงผ่านมาแวบไปแวบมาเป็นดวงก็มี ข้างๆข,ข้างหน้าข้างหลังซ้ายขวาล่างบนก็มีก็เฉยไว้เล่นตัวไว้เรื่อยๆจะไปสนใจทั้งๆที่อยากมองใจจะขาดถ้าเราจ้องก็จะหายเพลอหายอีกเพราะนั้นนิ่งอย่างเดียวพอถูกส่วนแล้วเดี๋ยวจะมาอยู่ ณนะจุดที่เราพึงพอใจเองเราประจัยนมโดนโคนการงานแล้วก็น้อมเข้นมาที่ฐานที่เจ็ดเรื่องบงทีมันลงมาเองเลยเนะี่ยอยู่ตรงกลางใสบริสุทธิ์นี่ในะจำจะเป็นอย่างนี้นะทีนี้ถ้าเรานึกดวงแก้วก็ไม่ออกองค์พระก็ไม่ได้เราก็นึกถึงหลวงปู่บ้าง เป็นยายบ้างหรือจะนึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคยก่อนก็ได้เริ่มจากตรงนั้นไปก่อนจะเป็นเพชรนินจินดาผลลำหมากต่างไม้อะไรได้ทั้งนั้นจะต้องเป็นวัตถุสิ่งของที่นึกแล้วสบายใจใจสูงส่งบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นเราก็นึกอย่างนี้ไปก่อนก็ได้ไม่ผิดวิธี พอใจมันนิ่งใจมันสบายแล้วนะเดี๋ยวมันเขามาเองจากฟุ้งมากจะมาฟุงาฟ้งน้อยจากฟุ้งน้อยก็มาไม่ฟุง้งจากเมื่ดก็จะมาสว่างมันก็จะเป็นไปตามขั้นตอนของมันใครที่นั่งแล้วมันยังฟุ้งอยู่ก็ช่างมันนะลุงนะ มันเป็นเรื่องธรรมดานะเราเป็นมนุษย์ธรรมดาเมื่อชีวิตประจำวันมันต้องคิดการคิดอะไรที่วนอยู่ในใจเรามากมันก็ฟุ้งมากถ้ามีความคิดอะไรอยู่ในใจเราน้อยมันก็ฟุ้งน้อยถ้าเราหัดตัดใจไม่อะไรเอาวอน หรือหัดถักใจให้ได้มันก็ฟุ้งน้อยอัาตัดใจไม่ได้มันก็ฟุ้งมากเราก็ถือว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดาจะฟุ้งเป็นภาพเป็นเสียงหรือมาทั้งเสียงทั้งภาพก็ช่างมันช่างมันสองคำนี่แหละแล้วก็นั่งเฉยๆไปเรื่อยๆเมื่อเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่ช้า มันจะฟุ้งอยู่ในระดับที่เราไม่ลำคาญทั้งๆที่ฟุ้งเท่าเดิมแต่เราไม่ลำคาญนั่นเราเป็นต่อแล้วแล้วพอเรานั่งในครั้งถัดมารู้สึกว่าเออมันเริ่มโลง่งเริ่มโปร่งเริ่มเบาเริ่มสบายเริ่มตัวขยายเริ่มรู้สึกตัวหาย หรือเวลามันหมดเร็วเลือเกินนั่นก็เป็นมีเตอร์วัดเป็นเครื่องวัดว่าใจเราเริ่มรวมเป็นสมาธิแล้วแต่เขาเรียกว่าคันดิกะสมาธิยังเป็นสมาธิอ่อนๆออยู่นี่เราก็ฝึกไปเรื่อยๆถ้าเรารักที่จะเข้าถึงพระธรรมกายอยากจะมีสุขที่แท้จริง อยากศึกษาเรื่องความจริงของชีวิตอยากพ้นทุกข์อยากมีที่พึ่งที่ล,ลึกแเราก็จะขยันฝึกฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวสักวันหนึ่งเราก็จะสมหวังแต่อย่าคิดเลยเถิดพี่ตกกังวลว่าโอ้กว่าจะเห็นคงตายมั้งก่อนตายมั้งหรือชาติหน้ามั้ง อย่าเลยเถิดไปขนาดนั้นนะลุงนะมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมันจะเร็วๆนี้แหละจุดที่จะถึงนมันใช้เวลาแค่วินาทีเดียวเท่านั้นถ้าเวลาใจมันหยุดนิ่งๆได้ถ้าเราตั้งใจทำความเพียรกันอย่างจริงจังแล้วมันปรับปรุงให้มันถูกหลักวิชา วินาทีเพชรวินาทีาทพลอยนั่นแหะจะต้องมาถึงเราอย่างแน่นอนอาจจะคืนนี้ก็ได้อาจจะพรุ่งนี้ก็ได้จะนัง่งนั่งไอสบายใจไอเบิกบ้านให้แชมชื่นต้องนั่งอย่างนี้นะลูกนะมันทบทวนเอาที่แนะนำไปนะ คืนนี้กระชิเคืนใครเหนื่อยใครเปลียใครง่วงใครตึงก็ปล่อยให้มันหลับที่กลางกายกลางโอแห่งทะเลบุญใครเมื่อยก็ขยับฟุ้งก็ลืมตาแล้วก็ว่ากันใหม่ทำอย่างนี้นะลูกนะให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนัยในตัวทุกๆคนนะลูกนะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆลยจ้ะ